คำว่าจุตูปปาติญาณ หมายถึงญาณที่รู้ใจคนอื่น อันนี้มีความสำคัญกับนักปฏิบัติมาก เพราะว่าก่อนที่เราจะรู้ใจคนอื่นเราก็รู้ใจของเราเองเสียก่อน สำหรับใจที่เราจะพึงรู้ในวิสุทธิมรรค ท่านบอกว่ามีลักษณะ6อย่าง แต่ได้ว่าในที่นี้จะขอเอาย่อมาเหลือแค่3อย่าง ที่6อย่างของท่านหมายถึงว่าอารมณ์ใจมีจิตสีดำสีดำมากหรือดำจาง แดงมากหรือแดงจางขาวมากหรือขาวจางอย่างนี้เป็นต้น ว่าจะเว้นไว้เอาเหลือแต่สีดำสีแดงสีขาว ถ้าอารมณ์ใจสีดำหรือเทาก็แสดงว่าจิตของบุคคลนั้นมีทุกข์ ถ้าอารมณ์ใจสีแดงหมายถึงคนนั้นมีอารมณ์เป็นสุขจากได้สิ่งของเข้ามา ถ้าอารมณ์ใจสีขาวหมายถึงว่าจิตใจเป็นอุเบกขาวางเฉยว่างจากสุขว่างจากทุกข์มีจิตใจสงัดมีอารมณ์สบาย นี่หมายถึงสีของคนธรรมดา ตอนนี้สำหรับท่านพุทธบริษัทที่เคยเจริญมโนยิธิได้แล้ว ก็จงเอาใจของเรา ทำใจให้ขาวสะอาดเป็นอย่างต่ำ และโดยเฉพาะอย่างยิ่งแค่ขาวสะอาดนี่มันก็ยังไม่พอ เพราะว่ามันยังไม่ใช่ใจของผู้ทรงฌาน แค่ขาวสะอาดก็ดีแค่แดงก็ดีแค่ดำก็ดี เป็นกำลังใจของปุถุชน ที่ถ้าเป็นกำลังใจของผู้ทรงฌาน มันจะมีเป็นแก้วคลุม รอบๆหัวใจ ถ้าเป็นฌานสี่ก็จะเป็นแก้วใสในใจทั้งดวง ฉะนั้นนักปฏิบัติ ก็พยายาม จับอารมณ์ของใจขับกิเลสให้ออกจากจิต คำว่ากิเลสตัวนี้ก็คือนิวรณ์ ไม่ให้มันเข้ามายุ่งกับใจให้ใสสะอาดเป็นแก้ว นี่สำหรับนักสมถภาวนา ถ้านักเจริญวิปัสสนาภาวนาก็พยายามขับใจให้แผ่วพราวไประยับรอบดวงใจ ถ้ารอบๆบางๆอย่างนี้ถือว่าเป็นจิตเข้าถึงวิปัสสนาญาณเบื้องต้น ยังไม่เป็นพระอริยเจ้า แต่ว่าถ้าจิตใสเป็นแก้วถือว่าอารมณ์เป็นอุเบกขาญาณ อย่างนี้ถือว่า จิตใจของเราเริ่มสะอาดจิตทรงตัว ถ้าจิตใสเป็นแก้วธรรมดาเป็นฌานสี่ เวลานั้นจิตจะมีเฉพาะเอกคตารมณ์กับอุเบกขา คือจิตจะมีอารมณ์เป็นหนึ่ง แล้วก็มีการวางเฉยไม่เนื่องกับอะไรทั้งหมด การรู้จิตใจของเราแบบนี้เป็นประโยชน์ โดยเฉพาะอย่างยิ่งเวลาตื่นขึ้นมาเช้าจะต้องรีบชำระจิตก่อนในนักปฏิบัตินะ อันดับแรกแผ่เมตตาจิตไปในจักรวาลทั้งปวงก่อนคิดว่าเราไม่เป็นศัตรูกับใคร และรายการที่สองได้มีความสงสารตั้งใจคิดว่าคนก็ดีสัตว์ก็ดีในโลกนี้ถ้ามีความทุกข์ ถ้าไม่เกินวิสัยที่เราจะพึงช่วยได้เราจะช่วยให้มีความสุข ถ้านั้นเป็นเหตุเกินวิสัยที่เราช่วยไม่ได้เราคิดว่าถ้าโอกาสมีเราจะช่วยอย่างนี้จิตใจก็สะอาด หลังจากนั้นก็ระงับนิวรณ์ห้ารายการคือหนึ่งอารมณ์พอใจในรูปสวยเสียงเพราะกลิ่นหอมรสอร่อยสำหรับสัมผัสระหว่างเพศ ตอนนี้ต้องตัดทิ้งไปชั่วคราว รายการที่สองอารมณ์ไม่พอใจ รายการที่สามความง่วง รายการที่สี่อารมณ์ฟุ้งซ่านเกินไปรายการที่ห้าสงสัยในผลของการปฏิบัติ ทั้งห้ารายการนี้เวลานั้นเราตัดหมด ทำอารมณ์เฉยๆแล้วก็ตั้งใจกำหนดรู้ลมหายใจเข้าออก แล้วภาวนาตามทางภาวนาก็ได้พิจารณาก็ได้ แล้วก็ต่อนนั้นไปก็พยายามสังเกตจิต ถ้าทุกคนสามารถชำระจิตให้ใสสะอาดเป็นแก้วเวลาเช้าทุกวัน จิตของท่านจะมีการทรงตัวในฌาน ต่อไปเมื่อเวลาเช้าตื่นใหม่สามารถชำระเป็นแก้วได้ต่อไปเวลากลางวันทำงานเหนื่อยๆก็ลองสังเกตใจ หยุดจากงานนิดหนึ่งสังเกตจิตทันทีว่าเวลานี้จิตเรามีสีอะไร ถ้ามีจิตสีดำใช้ไม่ได้ เป็นจิตเลว ถ้ามีจิตสีแดงเพราะการยินดีในวัตถุก็ยังใช้ไม่ได้ติดวัตถุเกินไป ถ้าจิตสีขาวธรรมดาเป็นสีขาวปกติก็ถือใช้ไม่ได้เป็นจิตของปุถุชนเกินไป ถ้าบังเอิญจิตใสสะอาดได้ทุกขณะทุกเวลาที่เราต้องการเราก็ภูมิใจได้ ว่าการทรงสมาธิของเรามีผลถ้าความจริงเวลาทำกลางวันไม่ต้องนั่งขัดสมาธินึกถึงจิตตามธรรมดาธรรมดา แต่นี้เจโตวิริยานถ้าทำจิตของเราใสสะอาดถึงที่สุดแบบนี้แล้ว ก็จะพึงทราบว่าถ้าเราต้องการรู้ใจของคนอื่น จงคิดว่าเราจะรู้ได้แค่กำลังใจของเราทรงตัวอยู่ในคุณธรรมอย่างนั้น นั่นหมายความว่าจิตของเราสามารถทรงอยู่ขั้นปฐมฌาน เราก็จะรู้คนอื่นได้แค่ปฐมฌานฌานที่สองรู้ไม่ได้ ถ้าเราได้ฌานสี่ก็รู้คนอื่นได้แค่ฌานสี่เลยกว่านั้นเรารู้ไม่ได้ ถ้าเราเป็นพระอริยะเบื้องต้นก็สามารถรู้แค่ของเรารวมความว่า ถ้าเรารู้ได้แค่ไหนเราได้แค่ไหนรู้เขาได้แค่นั้นถ้าเกินไปไม่เห็น ตอนนี้อยากจะเห็นจริงๆก็จงจะใช้กำลังใจของเราโดยเฉพาะ อันดับแรกขับกำลังใจของเราให้ใสสะอาดจริงๆเสียก่อน หลังจากนั้นก็ใช้กำลังของมโนมยิทธิ คืออภิญญา ขึ้นไปเฝ้าสมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าตรง และตัดกำลังใจความรู้สึกอย่างอื่นว่าคนนั้นดีคนนี้เลวคนนั้นได้อย่างนั้นคนนี้ได้อย่างนี้ตัดทิ้งไป ทำกำลังใจเป็นอุเบกขาคือวางเฉย หลังจากนั้นก็ทูลถามพระพุทธเจ้าตรง ว่าบุคคลคนนี้ จะมีกำลังสมาธิขั้นไหน